สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับชาวเกษตรนะครับมื้อนี้พามาเบิ่ง หัวคะน้าทองคำนะครับ อีกรอบนึงนะครับ อ่าผมได้มาเอาเอาบักสีดานะครับกิมจูนะครับนี่ มาปลูกเพิ่มนะครับ เพราะว่าตอนกิ่งไว้แล้วอยู่บ้านนะครับ ตอนกิ่งไว้แล้วแล้วก็ชำไว้แล้วนะครับ แล้วเอามาปลูกลงนะครับ ในหัวคะน้าทองคำนะครับ เพื่อให้สร้างมูลค่านะครับ ในการ เฮ็ดหัวคะน้าใหญ่ๆนะครับจังบ่ได้ อ่าเปล่าประโยชน์นะครับ พอดีของหัวคะน้าใหญ่ๆก็คือเราสามารถปลูก นี่แหละครับ เราสามารถปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วยเนาะ เออ เคยลงไปคลิปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ตัดหญ้าก็เลยเอามาเลยให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้บักสีดากิมจูผม เอามาลงใหม่นะครับหกต้น อ่าเฮาบ่ได้ไปซื้อมานะครับ พันธุ์มันเฮาตอนมาจากกิ่งพันธุ์ของเองนะครับ แล้วก็เอามาเฮ็ดนะครับ เป็นการประหยัดต้นทุนนะครับเฮาเฮ็ดสามารถเฮ็ดเองได้นะครับ ชาวเกษตรเฮานะครับให้ไปเบิ่งนะครับเบื้องต้นนะครับ อันนี้เฮาปลูกปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วก็ งามแล้วนะครับนะครับ มีเรื่องกล้วยนะครับบักฮุ่งนะครับบักฮุ่ง อันนี้บักฮุ่งกินหน่วยมันนะครับ ผม เพาะไว้ ต้นใหญ่แล้วค่อยได้เอามาลงนะครับ เพราะว่าเอาต้นน้อยๆมาลง มันหักเปื่อยนะครับน้ำคันแท้น้ำไห้หน้าใหญ่น้ำไห้หน้านะครับเพราะว่าน้ำมันซึมเข้าไปน้ำคันแท้นะครับ น้ำคันหน้าเนี่ยมันก็เฮ็ดให้ เอ่อหากมันเปื่อย ปีที่แล้วตายนะครับ แล้วก็คนมาตัดหญ้า เพิ่นมาขอเอาหญ้าแต่ว่าเพิ่นบ่ระวังให้นะครับ ก็ตัดของผมไป แต่ว่าผมก็บ่ว่าหยังดอก แต่ ก็บ่อยากให้มาตัดอีกนะครับ เพราะว่าถ้าเฮ็ดแล้วบ่ระวังนะครับ บ่ได้เสียดายบ่ได้แพงนะครับ แต่ว่า ถ้าดูแลให้กันนำก็บ่เป็นหยังนะครับ อันนี้ผมตัดเองนะครับ หญ้าเฮาบ่ได้ถิ่มอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับเอามาเป็นปุ๋ยในลักษณะนี้นะครับ เฮาก็เอามาถมไว้มันก็กลายเป็นปุ๋ยของมันเองนะครับ ฝั่งนั้นก็ กันหน้าฝั่งนั้นก็ใหญ่นะครับปลูกตะไคร้นะครับฝั่ง ตะไคร้ข่าแล้วก็สีดาคือกันนะครับ มีทั้งมะเขียบพร้อมนะครับ แล้วก็กล้วย นะครับด้านนั้นอันนี้เป็นข้างหน้านะครับ อันนี้ก็อีกด้านหนึงนะครับ ด้านนี้ ปลูกตะไคร้นะครับปลูกตะไคร้ปลูก สีดาคือกันนะครับ แล้วก็มีกล้วยครับ มีบักฮุ่ง นะครับ แล้วก็มะเขียบนะครับนี่ มะเขียบหรือต้นนานะครับน้อยนาปลูกไปแต่ปีที่แล้วพุ่นครับ นะครับไปมานี่อันนี้มาตัดหญ้าพร้อมนะครับ มาปลูกบักสีดาแล้วก็มาตัดหญ้าพร้อมนะครับ เฮาตัดหญ้าแล้วเฮาก็บ่ถิ่มนะครับเฮาก็สิกวาด กวาดแล้วก็เอาตอมไปใส่อ่าโคนต้นบักฮุ่งโคนต้นมะเขียบนะครับ แล้วก็ต้นต้นอันนี้ บักสีดานะครับบักสีดา นี่แหละครับ ก็ได้มูลค่านะครับสร้างมูลค่าได้นะครับ ดีกว่าเฮาเฮ็ดคันนาน้อยๆนะครับ มันรั่วบ่อยนะครับถ้าเฮ็ดคันนาใหญ่เราก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ ถึงการปลูกต่างๆนะครับเราก็สามารถสร้างเป็นรายได้ได้นะครับ อ่าดีกว่าคันท่าคันคันนาน้อยๆนะคันนาน้อยๆนี่บ่โดนก็รั่วนะครับ เดี๋ยวปลาไหลก็มาเจาะเดี๋ยวก็หนูเจาะนะครับ อันนี้ต่อให้เจาะก็บ่ขาดนะครับ เพราะว่าความกว้างอยู่ประมาณเกือบสามเมตรนะครับสามเมตรนะครับฐานมันก็สิเกือบสี่เมตรนะครับ ก็ประโยชน์หลายนะครับเราสามารถปลูกพริกนำได้นะครับ ตอนนี้พริกบ่ทันได้ลงนะครับก็รอการเพาะอยู่เดี๋ยวสิเอามาลงนะครับช่วงมีน้ำน้อยเพราะว่าช่วงนี้ฝนบ่ทันมาถ้าฝนบ่มานี่เอามาลงก็อย่ามันตายนะครับนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับให้เบิ่งนะฟังผลเห็นบ่โอเคเดี๋ยวเรากวาดหญ้าก่อนครับอ่าพบพ้อกันอีกรอบหน้าพุ่นละมือมือใดล่ะฮะอ่าเดี๋ยวผมตัดแล้วมาอัปเดตอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับโอเคครับสำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้นะครับ เพราะว่าบ่อยากเฮ็ดคลิปด่วนนะครับ ให้เบิ่งอัปเดตซื่อๆนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ